สวัสดีครับพบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับขอต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับเข้าสู่ชุมชนคนรักเครื่องประดับมือสองงานเก่างานโบราณครับเช่นเคยนะครับพี่ๆนะครับสามารถที่จะรับชมนะครับช่องทางการอัปเดตแบบนี้ที่ช่อง YouTube อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะมีมุมขวาล่างของช่อง YouTube ที่มีคำว่าติดตามนะครับพี่ๆก็กดไปแค่นี้พี่ๆก็จะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ในทุกวันของทางร้านนะครับซึ่งเราจะอัปเดตในช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสองโดยประมาณนะครับวันนี้นะครับมีของสวยๆนะครับของงามๆมาให้พี่รับชมกันหลากหลายชิ้นเลยพี่ๆพร้อมแล้วใช่ไหมครับถ้าพี่ๆพร้อมแล้วนะครับนั้นตามต้นมาเลยครับเดี๋ยวต้นจะพาพี่ๆนะครับไปรับชมของสวยๆของงามๆสำหรับวันนี้กันนะครับแหวนเขียวส่องเรือนทองแกะลายงานเก่านะครับงานสวยจริงๆสำหรับแหวนวงนี้นะครับตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% นะครับน้ำหนักรวม 8.66 กรัมเม็ดยอดนะครับประดับด้วยเขียวส่องจันทร์เผาเก่านะครับพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนครับหน้ากว้างแหวน 0.8 คูณ 2.1 เซนติเมตรขนาดแหวน 56 นะครับราคาขายส่งต่อสุดคุ้มเพียง 18,950 บาทเป็นแหวนที่สวยจริงๆแล้วก็ใส่ติดนิ้วได้ในชีวิตประจำวันครับด้านบนนะครับจะเป็นเขียวส่องจันทร์นะครับเผาเก่าสีเขียวเข้มแบบนี้เลยเล่นไฟระยิบระยับแบบนี้นะครับจุดเด่นอยู่ที่เรือนทองครับจะเป็นเรือนทองฝีมือช่างเก่านะครับพี่ๆดูที่ด้านข้างนะครับแกะลายสวยงามเนี่ยครับด้านข้างเนี่ยครับเขาจะแกะลายได้อย่างประณีตและก็สวยงามจริงๆและที่สำคัญนะครับถ้าพี่ๆได้จับแหวนวงนี้นะครับพี่ๆจะทราบเลยว่าใช้ทองดีมากๆเพราะว่าน้ำหนักแหวนเนี่ยดีเลยคือจับแล้วมีน้ำหนักที่ดีหน่วงมือเลยครับคือชิ้นงานเนี่ยมีคุณภาพด้านบนเนี่ยจะล้อมด้วยไข่ปลางานประณีตงานสวยแบบนี้นะครับรีบกด CF เข้ามาได้เลยนะครับต่างหูห่วงนพรัตน์นะครับตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 2.44 กรัมครับประดับด้วยพลอยนพรัตน์นะครับแล้วก็เพชร 2 เม็ดรวม 4 ตังหน้ากว้างของต่างหูนะครับประมาณ 0.2 เซนติเมตรนะครับราคาขายส่งต่อเพียง 950 บาท สินค้าราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยน่ารักใส่กับหูแล้วน่ารักแบบนี้เลยครับ เป็นต่างหูคู่เล็กนะครับ เหมาะกับการใส่ติดหูนะครับ เพื่อช่วยให้หูของเราไม่ดูโล่งและที่สำคัญใส่เอาเคล็ดได้ครับ เพราะว่าประดับด้วยพลอยนพรัตน์นะครับ เรียกโชคลาภแล้วก็สิ่งของดีๆต่างๆ ให้เข้ามาสู่ตัวเราครับ ชิ้นงานสวยราคาดีราคาน่ารักตามชิ้นงาน บอกเลยนะครับว่าพี่ๆ ต้องรีบกด CF รีบกดจองเข้ามาครับ คู่นี้นะครับจะซื้อใส่เองก็ได้ หรือซื้อนะครับ ฝากคนที่พี่ๆรักก็ได้ครับ เป็นงานที่ราคาเบาแต่หน้าตาดูแพงแล้วก็มีความหมายที่ดีนะครับ ตัวล็อกแน่นหนานะครับ แล้วก็งานฝังเรียบร้อย ส่วนตัวพลอยนะครับ ก็น่ารักแบบนี้เลย งานดีๆแบบนี้นะครับ กดจองเข้ามาได้เลยครับ จี้เข็มกลัดอุบะเพชรซี่5ยอดงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 15.19 กรัมครับ ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับนะครับ หน้ากว้างของตัวจี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.6 คูณ 4.5 เซนติเมตรนะครับ ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มเพียง 32,900 บาท ใส่กับสร้อยเส้นสวยๆนะครับ โชว์จี้เต็มๆตาแบบนี้ หรือจะพับห่วงแขวนนะครับ แล้วก็กลัดกับชุดได้ทุกชุดเลย งานดีงานละเอียดแล้วก็เป็นงานเก่าแท้ๆ พี่ๆดูที่ตัวเพชรซี่สิครับ รองซับเม็ดใหญ่เล่นไฟวิบวับ พลิกดูด้านหลังนะครับ ทำเป็นเข็มกลัดอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ด้านหลังเขายังดุลลายเลยครับ งานละเอียดแล้วก็ประณีตจริงๆ ที่ห่วงแขวนนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จะร้อยด้วยเม็ดมะยมนะครับ ความหมายดีครับ เม็ดมะยมหมายถึงความนิยมชมชอบนะครับ เพชรซี่5ยอดเนี่ย ขนาดกำลังดีแล้วก็ไม่หนักทองจนเกินไป หายากครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้า5ยอด9ยอดเนี่ยก็จะหนักทองแล้วก็ราคาจะสูงกว่านี้นะครับ ชิ้นนี้ต้นบอกเลยว่างานทองไม่บางแล้วก็ไม่หนักทองจนเกินไป ส่วนตัวเพชรซี่ได้เม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ นานๆได้มาทีนะครับ เป็นงานเก่าเก็บ น่าซื้อน่าสะสมจริงๆ กดจองมานะครับ แหวนนิราสตาพม่าดิบประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 3.55 กรัม เม็ดยอดนะครับประดับด้วยนิลาสตาพม่าดิบนะครับ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร 6 เม็ด รวม 13 ตังหน้ากว้างแหวนนะครับ 0.8 คูณ 1.3 เซนติเมตร ขนาดแหวน 53 ครับ ราคาขายส่งต่อนะครับ น่ารักน่ารักเพียง 9,590 บาท สินค้าเครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยน่ารักจริงๆ เขาจะดีไซน์นะครับ เป็นรูปผลไม้นะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นใบไม้นะครับ ประดับด้วยเพชร ส่วนตัวเพชรเนี่ยก็ขาวข้างในสะอาดใช้ได้เล่นไฟแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะของเพชรเหลี่ยมเก่า ตัวก้านแหวนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่บุบบี้นะครับ แบบนี้เลย งานสวยแล้วก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ งานน่ารักใส่ติดนิ้วได้นะครับสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาแหวนไว้ใส่ติดนิ้ว แหวนวงนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยอยากให้พี่ๆดูเขาจะเป็นนิลาสตาร์นะครับ เห็นไหมครับ มีเหลือบสตาร์นะครับ เห็นขาไหมครับ เมื่อเจอแสงแล้วก็ได้เหลือบได้องศากันก็จะมีขาให้เราเห็นแบบนี้เลย เป็นสตาร์ดวงดาวนะครับ สวยงามจริงๆ แหวนนิลาสตาร์วงนี้เป็นแหวนงานเก่านะครับ ราคาถูกสุดคุ้ม แล้วก็ชิ้นงานมีความหมายดีนะครับ หมายถึงผลไม้มงคล งานดีๆแบบนี้นะครับ พี่ๆซื้อใส่เองหรือซื้อฝากลูกหลานนะครับ ก็ได้ครับ กดจองกด CF มาเลย ต่างหูดอกไม้เพชรประดับมุกงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 4.36 กรัมครับ ประดับด้วยมุกอโกย่านะครับ ขนาดประมาณ 6.5-7.0 มิล พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน ประดับเพชรกุหลาบ 34 เม็ด รวม 51 ตังความยาวของห่วงเกี่ยวนะครับ จนถึงตุ้งติ้งด้านล่างสุดประมาณ 2.0 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อ 15,950 บาท สินค้าเครื่องประดับมุกทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานน่ารักใส่ติดหูแบบนี้เป็นตุ้งติ้งให้คนมองกันดีกว่าครับ ชิ้นงานเก่านะครับ ดูดีแล้วก็ดูน่ามอง เป็นต่างหูคู่หนึ่งนะครับที่เรียบหรูแต่ดูดีแล้วก็ดูมีอะไรครับ พี่ๆดูที่ตัวมุกอโกย่านะครับ สีขาวมันวาวตำหนิน้อยมากๆเลย แล้วก็จะล้อมขลับกับตัวเพชรกุหลาบนะครับ เหลี่ยมเก่าเล่นไฟแบบนี้นะครับ ชิ้นงานสวยแล้วก็ห่วงเกี่ยวห่วงแขวนเนี่ยไม่บุบบี้เลยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ ถ้าพี่ๆกำลังมองหาต่างหูน่ารักน่ารักนะครับ กด CF เข้ามาได้เลย แหวนเพชรแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนเป็นปาหะครับ น้ำหนักรวม 1.83 กรัมนะครับ ประดับเพชร 5 เม็ดรวม 75 ตังค์ตกเม็ดละประมาณ 15 ตังค์นะครับ หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 0.3 คูณ 1.7 เซนติเมตร ขนาดแหวน 51 ราคาขายส่งต่อนะครับ 13,500 บาท กดจองมาเลยถูกจริงๆสำหรับแหวนวงนี้นะครับ เป็นแหวนเพชรแถวที่น่าซื้อจริงๆ เริ่มจากตัวเพชรนะครับ เพชรเห็นเป็นเม็ด วัดขนาดได้เม็ดละประมาณ 15 ตังค์ขาววิ่งไฟดีนะครับ ข้างในเนี่ยตำหนิน้อยมากๆ ต้นบอกเลยนะครับว่าสุดคุ้มแค่ค่าเพชรก็ไม่ได้แล้วครับ อยู่บนเรือนปาหะแบบ standard นะครับ ก็คือเป็นแหวนที่ใครใส่ก็สวย ใส่ติดนิ้ว ใส่ทำงาน ใส่ได้บ่อยๆ แน่นอนที่สำคัญได้ราคาถูกสุดคุ้มนะครับ ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาซื้อแหวนเพชรแถวนะครับ ไว้ใส่ติดนิ้วนะครับ ที่เน้นเพชรเม็ดใหญ่หน่อยและที่สำคัญนะครับ มีประกายแล้วก็ราคาถูก วงนี้พี่ๆต้องรีบกดสั่งซื้อสั่งจองกันเข้ามาได้เลย จะใส่เดี่ยวๆนะครับ หรือใส่คั่นกับแหวนเพชรวงอื่นเนี่ยก็ดูน่ารักไปอีก กด CF กันเข้ามานะครับต่างหูเพชรลูกโลกฉัตรพุ่มงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 10.61 กรัมครับ ประดับด้วยเพชรลูกโลกนะครับ แบบไม่รองซับนะครับ 56 เม็ด วัดขนาดหน้าเพชรได้ประมาณ 2.72 กะรัตนะครับ หน้ากว้างของต่างหู 2.2 คูณ 1.8 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มเพียง 45,900 บาท สุดคุ้มจริงๆครับ แล้วก็ราคาดีจริงๆ ขนาดนะครับจะใกล้เคียงกับเหรียญ5 ใส่แล้วเต็มหูนะครับ ดูดีมากๆเลยครับ ชิ้นงานสวยพี่ๆนะครับ สังเกตได้จากตัวเพชรลูกโลกนะครับ เขาจะมีตำหนินะครับตามธรรมดาของเพชรลูกโลกเช่นรอยแตกบิ่นร้าวบ้างนะครับ พี่ๆที่รักงานเก่าแล้วก็สะสมงานเพชรลูกโลกนะครับ ไม่ควรพลาดเลยต่างหูคู่นี้นะครับ ใส่กับชุดไทยนะครับ ชุดผ้าไหม ชุดผ้าดอกลายลูกไม้นะครับ หรือใส่กับชุดทำงานใส่ออกงานสำคัญสำคัญเนี่ยบอกเลยนะครับว่าดูดีแล้วก็มีเสน่ห์น่ามองครับต่างหูคู่นี้นะครับ นานๆได้มาทีนะครับ เป็นงานเก่าเก็บที่น่าสะสมขนาดใหญ่นะครับกำลังดีเลยคือใส่เห็นชัดเพชรเล่นไฟวิบวับแบบนี้นะครับ ถ้าพี่ๆนะครับเป็นคนที่รักงานเก่านะครับ แล้วก็สะสมงานเก่าต่างหูคู่นี้นะครับ จะช่วยเติมเต็มนะครับ แล้วก็เหมาะที่จะเป็นสมบัตินะครับ ส่งต่อให้ลูกหลานได้ ชิ้นงานสวยสมบูรณ์ ทองคำสีสุกรูปบวบนะครับ สภาพดีจริงๆ กด CF มาเลยกำไลทวาราวดียกขอบเกาะทองนะครับ เกาะทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 40.17 กรัมนะครับ เป็นกำไลทวารวดีแบบยกขอบครับ หน้ากว้างนะครับ 1.7 เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ 5.4 เซนติเมตร ใส่ง่ายๆครับ ราคาขายส่งต่อนะครับ สุดคุ้มเพียง 39,500 บาท ชิ้นงานสวยครับ พี่ๆดูที่ตัวทองนะครับ ทองหนาไม่บางไม่ร่อนเลย งานดีจริงๆ แล้วก็ใส่ติดข้อมือนะครับ เห็นชัดแบบนี้เลย เห็นไหมครับว่าใส่กับข้อมือแล้วดูดีแล้วก็ดูน่ามองมากๆครับ พี่ๆสามารถที่จะใส่นะครับ ให้เห็นนะครับเป็นตัวทองขึ้นด้านหน้า หรือว่าเป็นตัวกำไลเนี่ยโชว์อยู่ด้านหน้าก็ได้ครับ ตัวล็อกนะครับแน่นหนาเป็นตัวเสียบแล้วก็จะมีก้ามกุ้ง2ตัวนะครับ คอยล็อกนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจ นานๆได้มาทีนะครับสำหรับกำไลทวารวดีแบบยกขอบที่มาในสภาพสมบูรณ์พร้อมใส่แบบนี้ ดูที่ทองสิครับ ทองหนาแล้วก็เขาตั้งใจทำจริงๆ ตัวทองเนี่ยก็แกะลายนะครับ สวยงาม ตัวกำไลทวารวดีนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เป็นกำไลสี ดำนะครับ สีดำแกมน้ำตาล แล้วก็จะมีลายนะครับ ที่เนื้อของผิวกำไลแบบนี้เลย งานดีนะครับ ขนาดกำลังดี ถ้าพี่ๆนะครับที่ สะสมนะครับ ทวารวดีเนี่ย แล้วก็ รักงานทวารวดีเนี่ยจะทราบเลยครับว่ากำไลทวารวดีแบบยกขอบเนี่ยเป็นกำไลที่หายากมีราคาแล้วก็เป็นหนึ่งในกำไลทวารวดีที่น่าสะสมมากๆ ใครใส่ก็สวยนะครับสำหรับกำไลวงนี้ ใส่ติดข้อมือได้ในชีวิตประจำวัน ใส่ทำงาน ใส่ออกงานได้ เรียกได้ว่าซื้อวงเดียวจบเลย กำไลทวารวดีเขามีความหมายนะครับ เขาจะนำสิ่งดีๆนะครับ มาให้กับผู้ที่ครอบครอง กดจองกด CF มาได้เลยนะครับ ต่างหูห่วงเพชรรูปรวงผึ้งนะครับ ทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 4.98 กรัมครับ ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 14 เม็ดนะครับ รวม 98 ตังค์ เพชรตกเม็ดละประมาณ 7 ตังค์เลยนะครับ หน้ากว้างต่างหูเนี่ยอยู่ที่ 0.4 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อนะครับ 25,900 บาท รีบกดจองมาก่อนเลยครับพี่ๆ งานดีแล้วก็ราคาถูกจริงๆ เห็นไหมครับว่าใส่กับหูนะครับ เห็นชัดแล้วก็เป็นงานที่เราสามารถที่จะใส่ได้บ่อยๆนะครับ ใส่ได้ทุกวันสุดคุ้มแน่นอน ตัวเพชรนะครับ ขาววิ่งไฟข้างในนะครับ สะอาดใช้ได้มีตำหนิน้อยมากๆเลยครับสำหรับตัวเพชรนะครับ มาดูที่ ห่วงเกี่ยวตัวล็อกนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่เบี้ยว ไม่บุบ ไม่บี้นะครับ ด้านหลังก็หนานะครับ งานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ อย่างที่ต้นบอกครับ เขาจะดีไซน์นะครับ เป็นรูปรวงผึ้งครับ งานน่ารักแล้วก็งานแข็งแรงนะครับ เรียกได้ว่างานมีคุณภาพจะดีกว่าครับ เป็นงานที่มีคุณภาพทองหนาตัวล็อกหนานะครับ แล้วก็เพชรเนี่ยใช้เป็นเม็ดนะครับ เพชรเม็ดใหญ่วิ่งไฟ พี่ๆนะครับที่ ชื่นชอบนะครับ ต่างหูเพชรนะครับ ที่แบบว่าเราใส่ได้บ่อยๆเนี่ยชอบงานจิวเวลรี่นะครับ ที่เพชรเห็นเป็นเม็ดๆแล้วก็ราคาถูกใช่ไหมครับ ใครๆก็ชอบของถูก เพราะฉะนั้น คู่นี้ต้นบอกเลยว่ารีบกด CF กดจองเข้ามาได้เลยครับ งานมีคุณภาพและก็ราคาถูกจริงๆ สร้อยคอฉลุลายประดับระยะบุษราคำงานเก่านะครับ สายสร้อยนะครับจะเป็นทองคำ 96.5% ส่วนตัวจี้นะครับจะเป็นทองคำ 75-90% นะครับ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 51.40 กรัมครับ ประดับด้วยบุษราคำซีลอนนะครับ เผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน ความยาวสร้อยนะครับ 22 นิ้ว ราคาขายส่งต่อนะครับ สุดคุ้มเพียง 118,000 บาท เห็นไหมครับว่าใส่เต็มคอนะครับ แล้วก็ดูดีจริงๆสำหรับสร้อยคอเส้นนี้นะครับ ความอลังนะครับของสร้อยคอเส้นนี้นะครับ อยู่ที่การฉลุลายนะครับ เป็นลายพันธุ์พฤกษาเนี่ย ตัวจี้เนี่ยใหญ่มากๆเลย แล้วก็จะประดับด้วยบุษราคำซีลอนนะครับ เม็ดใหญ่ๆเลยหลายเม็ดนะครับ เล่นไฟวิบวับ ชิ้นงานสวยนะครับ แล้วก็ดูดีใส่กับ ชุด ไทยนะครับ หรือว่าชุดผ้าไหมนะครับ หรือว่าชุดเสื้อ ลายลูกไม้เนี่ยต้องบอกเลยว่าดูดีแล้วก็ดูน่ามองจริงๆครับ สร้อยเส้นนี้นะครับ ใส่ออกงานนะครับ สำคัญเนี่ยเป็นที่จับตามองแล้วก็น่ามองครับ มีแต่คนมองแน่นอนสำหรับสร้อยคอบุษราคำเส้นนี้นะครับ เป็นงานเก่าเก็บนะครับ ได้มานะครับ ในสภาพที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์จริงๆ ดูที่ลายฉลุ เขาจะทำเป็นลายพันธุ์พฤกษานะครับ ละเอียดพริ้วไหวนะครับ แล้วก็อ่อนหวานมากๆสำหรับสร้อยคอเส้นนี้นะครับ ถ้าพี่ๆนะครับ เป็นนักสะสมงานเก่านะครับ แล้วก็สะสมงานที่มีคุณค่านะครับ มีความประณีตสร้อยเส้นนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลย สุดคุ้มแล้วก็ราคาถูกจริงๆ กด CF มาเลยนะครับ ต่างหูเรือนทองประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 3.52 กรัมครับ ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 2 เม็ดนะครับ รวม 30 ตังค์เพชรตกเม็ดละประมาณ 15 ตังค์เลยนะครับ หน้ากว้างต่างหูเนี่ยอยู่ที่ 0.5 คูณ 1.6 เซนติเมตรนะครับ ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มเพียง 14,590 บาท อันนี้ต้นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ทราบจริงๆครับว่าดีไซน์เขานะครับเป็นรูปอะไร อาจจะเป็นเครื่องดนตรีนะครับ หรืออุปกรณ์อะไรสักอย่างนะครับ แล้วแต่พี่ๆจินตนาการเลยนะครับ ตัวเพชรนะครับ ขาววิ่งไฟข้างในสะอาดใช้ได้เลยครับ เพชรเห็นเป็นเม็ดนะครับ ที่สำคัญราคาถูก เหมาะที่จะเป็นต่างหูนะครับ ไว้ใส่ติดหูในชีวิตประจำวัน งานดีครับ แค่เพชรกับทองเนี่ยก็คุ้มมากๆแล้วครับสำหรับราคานี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเพชรขาววิ่งไฟแบบนี้เลยกดจองมานะครับ ต่างหูใบไม้เพชรประดับพิงค์ทัวมาลีนนะครับ ตัวเรือนทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 9.53 กรัมประดับด้วยพิงค์ทัวมารีนพร้อมใบเซอร์ ประดับเพชร 24 เม็ดรวม 1.20 กะรัตเพชรตกเม็ดละ 5 ตังค์นะครับ หน้ากว้างต่างหูเนี่ยอยู่ที่ 1.3 คูณ 1.7 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มเพียง 39,950 บาท เห็นไหมครับว่าเป็นชิ้นงานกลถอดได้นะครับ ก็คือสามารถที่จะใส่นะครับ เป็นแบบพร้อมเพชร เป็นใบไม้พร้อมเพชร หรือถอดออกมาใส่เป็นเม็ดเดี่ยวนะครับ เป็นพิงค์ทูมารีนเม็ดเดี่ยวก็ได้ งานสวยงานดีงานหวาน และที่สำคัญนะครับ ราคาถูกมากๆเลย พี่ๆดูที่พิงค์ทูมารีนกันครับ พิงค์ทูมารีนเนี่ยเป็นทูมารีนสีที่มีราคาแพงแล้วก็หายากมากๆนะครับ เล่นไฟสีหวานแบบนี้เลย แล้วก็จะประดับนะครับ ด้วยเพชรเห็นเป็นเม็ดขาววิ่งไฟข้างในสะอาดใช้ได้ครับ ตำหนิน้อยมากๆนะครับสำหรับตัวเพชรจะทำขึ้นรูปเป็นใบไม้นะครับ งานดีงานสวยนะครับ ใส่แล้วเห็นชัดนะครับ ใส่ได้บ่อยๆ ไม่เบื่อแน่นอนสำหรับต่างหูคู่นี้นะครับ กด CF มาได้เลยครับ แหวนไพลินดิบประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 6.51 กรัมครับ เม็ดยอดนะครับจะเป็นไพลินไทยดิบนะครับ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร 26 เม็ด รวม 70 ตังค์นะครับ มีเพชรเม็ดละ 5 ตังค์ 4 ตังค์นะครับ 3 ตังค์ 2 ตังค์เฉลี่ยกันนะครับ หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 1.4 คูณ 1.7 เซนติเมตรนะครับ ขนาดแหวน 52 ครับ ราคาขายส่งต่อนะครับ 1,950 บาท งานสวยงานดีกด CF กดจองมาก่อนเลยนะครับ ถ้าพี่ๆสะสมนะครับ งานพลอยไม่ควรพลาดเลย ตัวเม็ดยอดเนี่ยครับจะเป็นไพลินนะครับ ไทยดิบนะครับ ก็คือสวยแบบธรรมชาติไม่ผ่านการปรุงแต่งสีฟ้าครามนะครับ จะออกคำคลามฟ้าอ่อนคำคลามแบบนี้นะครับ คลับกับตัวเพชรขาววิ่งไฟเพชรเห็นเป็นเม็ดข้างในสะอาดใช้ได้ครับ มาดูที่ก้นแหวนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ก้านเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จริงๆนะครับ เป็นชิ้นงานเก่าที่สวยกริบ นะครับ แล้วก็ใส่ติดนิ้วได้เลยไม่เกี่ยวเสื้อผ้า งานดีๆแบบนี้นะครับ ต้นบอกเลยว่าต้นส่งต่อให้พี่ๆเนี่ยถูกมากๆ แล้วก็ราคาสุดคุ้มมากๆเลย พี่ๆนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับแหวนไพลินดิบวงนี้กดจองมานะครับ พบกันท้ายคลิปอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ พี่ๆต้นขอแจ้งอีกทีนะครับ ชอบชิ้นไหน หลงรักชิ้นไหน ต้องการสั่งซื้อชิ้นไหนนะครับ แคปรูปมาเลย แล้วก็กดส่งมาทางไลน์นะครับ เพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับ 2 วิธี 1 สแกน QR code ด้านซ้ายมือนี้นะครับ กดสแกนมาได้เลย หรือจะพิมพ์นะครับ เพิ่มเพื่อนมา ID Line ของร้านนะครับ ก็จะเป็น @boonpitak @boonpitak นะครับ หรือโทรเข้ามาที่บุญพิทักษ์แคร์ 061-385-2265 ติดต่อสั่งซื้อกับต้นและนิกได้เลยนะครับ ทุกชิ้นนะครับเป็นงานเก่านะครับ งานโบราณงานมือสองแท้ๆนะครับ มีอย่างละชิ้น ขายแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ ทุกชิ้นมีใบรับประกันให้จากทางร้านนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่อยู่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ วันนี้นะครับมีของมากมายนะครับ มานำเสนอให้กับพี่ๆได้รับชมกันวันพรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เราพบกันเวลาเดิมนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย